ครึ่งมามันจะมาหยุดอยู่ที่ ใกล้สิคินีและสุขุมัง มือดันหลายๆ ถ้าหนูดันหลายๆ หนูจะไม่เมื่อยตัวเอง เดี๋ยวลูกด้าเสร็จเรียบร้อยหนูเอาศอกดักทันทีเลย ศอกดัก ดักละมือยู่กลุ่มที่นอนอยู่เบิ่งให้หมู่ มันสบายตรงอุ้งเชิงกรานจริงบ่ เดี๋ยวลูกด้าดักลงไปลึกๆหลักใจให้พวกของปวดหัวไหล่ลูก เตียงสองหนูกำลังปวดหัวไหล่ลูก หนูหาลูก เลื่อนตัวเองออกให้มันสบาย มันจะบ่เป็นโค้งหลังลูก มันจะไม่โน้มตัวเองไปด้านหน้าเยอะจะบ่หยั่งลูกจะหาตัวเองให้เห็น กดลงอยากให้ลูกค้าสบายคนเดียวตัวหนูต้องสบายน้ำนับไปที่ไหนตั้งศอกลักษณะนี้ลูก ศอกจะตั้ง ศอกจะตั้ง ตัวหนูจะหันมาทั้งลูกค้า ตัวหนูจะบ่หันไปทั้งตรงข้าม มันจะหันมาคือมันจะได้ส่ง ถ้าหนูหันไปจ้ะ มันจะกินเอวหนู เข้าใจความหมายว่าแต่ถ้าตัวหนูหันมาทาง มือที่หนูกำลังกดมันจะไม่เข้าตัวหนู จำไปเด้อลูกด้ากดลงไปลึกๆแล้วก็นับ
หนึ่งสอง
มองมาตรงๆเลยลูก บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วก็โน้มลงไปมันถึงหัวเข่า โน้มไปทั้งหัวเข่าของทั้งพุ่น
สามสี่
โน้มไปทั้งนี้ โน้มมือไปทั้งขาลูกค้านะลูกตรงนี้โอบ่ ตรงนี้โอแมันบ่อ่ะพอโอแล้วไปที่เนี่ย ตรงนี้จำกันได้แล้วมันบ่ทาต่อไปไปที่เนี่ย มันก็จะมาเป็นอย่าเพิ่งเอาศอกออกลูก ลูกก็เอามือขึ้นมาจับสะโพกทั้งสองข้างปั๊บ เลื่อนตัวออกปั๊บ หัวเข่าด้านล่าง หัวเข่าด้านล่างกดใส่ใกล้สิคินี กดใส่ใกล้สิคินี น้ำหนักจะไม่ลงที่มือ ฟังคนสวยไม่ทับกัน ว่าทับกัน น้ำหนักจะบ่ลงที่มือ เดี๋ยวลูกด้ามือจะวางในลักษณะโยงโยง วางโยงโยงไม่เอานิ้วโป้งกด ว่าเอาหยัง น้ำหนักบัดนี้มูเบิ่งให้มูว่า ถ้าน้ำหนักลงอยู่ตรงสะโพกไม่ใช่ น้ำหนักมันจะลงอยู่ที่ หัวเข่า โอเคเนาะไม่ยกขาเหมือนหนู ไม่ยกขาเหมือนหนู ยกตีนด้านหัวเข่ากดขึ้น แล้วก็ดักลงบัดนี้ ยกโตขึ้น เล็กๆน้ำหนักจะไม่ลงที่หัวเข่า โอ้น้ำหนักจะบ่ลงที่สะโพกเบิ่งให้กันเด้อลูกเด้อแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โนใกล้สีคินีและสุขุมัง บัดนี้คนที่นอนอยู่เบิ่งให้หมู่น้ำถ้าน้ำหนักลงอยู่ที่มือไม่ใช่ น้ำหนักมันจะลงที่หัวเข่า เขาจะว่าน้ำหนักจะลงที่หัวเข่าบ่ลูกอ้าวแล้วก็เลื่อนลงไปใส่หนึ่งเล็กๆเลื่อนลงไปใส่หนึ่งเล็กๆตรงนี้จะขึ้นอุ้งเชิงกรานโดยตรงแก้ปวดท้องเมนแก้ปวดหลัง ดีมาก
หนึ่งสองสามสี่
แก้ปวดตานกเอี้ยงดีมาก เนี่ย มันจะเข่าตรงตานกเอี้ยงเข่ายังดีมากไป แล้วก็ต่อ น้ำหนักไม่ลงที่มือนะลูกเด้อ
สี่ ห้า กลาง บังคับเลือดและความร้อนไปทั่วขา
แล้วบัดนี้เข่าหัวเข่าไปที่ไหนลูก เข่าหัวเข่า เข่าหัวเข่าบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่หัวเข่า
พอเข่าหัวเข่าเสร็จเรียบร้อย ลูกเวียนมือทำแอวใส่หัวเข่าบนบัดนี้